สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้นะครับอีกไม่กี่วันนะครับประมาณ 7-8 วันเนี่ย ทีมชาติไทยชุดU23นะครับจะลงสนามในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับโดยโค้ชวังธวัชชัยดำรงออกตระกูล ตอนนี้กำลังซ้อมอย่างขมักเขม้นครับจะไปแข่งขันที่ประเทศอินโดนีเซียเราต้องให้กำลังใจน้องๆU23ของเราทุกคนครับ ที่จะเป็นอนาคตต่อไปในฟุตบอลสายอาชีพของเมืองไทยของเรา ถือว่าน้องๆมาถึงจุดนะครับสูงของระดับเยาวชนแล้วที่จะเดินเส้นทางอาชีพอย่างเข้มแข็งในอนาคต แล้วก็ในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนะครับคือเดือนถัดไปจากกรกฎาคมนะครับสิงหาเนี่ย เราก็จะได้ชมทัวร์นาเมนต์สำคัญนะครับทัวร์นาเมนต์อันทรงเกียรติของชาติเราก็คือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 นะครับซึ่งเป็นถ้วยสำคัญระดับ 2 ของเอเชีย ครั้งนี้นะครับเราจะต้องนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิจิ การมาเยือนของฮ่องกงแล้วก็อิรักครับซึ่งเป็นชาติที่ตอบรับการมาร่วมทัวร์นาเมนต์สำคัญในบ้านเราแล้วนะครับซึ่งผมเองก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับ สภาวะของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในข้อ1นะของ Quaternity ของฟุตบอลที่เราจำเป็นจะต้องทำในธรรมนูญฟุตบอลว่า เราจะต้องทำทีมชาติให้แข็งแกร่งที่สุดและตอนนี้เราอยู่บนพื้นที่ของทัวร์นาเมนต์ major นะลากยาวเป็นปีเลยนะครับ ตลอดปี 2025 ถึงต้นปี 2026 คือทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกซึ่ง เราไปแพ้เติร์กเมนิสถานทำให้เราไม่สามารถจะเสมอหรือแพ้ได้อีกเลยใน4แมตช์ที่เหลือนะครับในการเจอกับไชนีสไทเปศรีลังกาแล้วก็เติร์กอีกแมตช์หนึ่งนะในนัดที่เขาจะมาเยือนเราในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า เพราะว่าถ้าเราตกรอบแล้วจะมีผลกระทบต่อฟุตบอลไทยเราอย่างรุนแรงนะครับเรื่องนี้นะผมไม่ได้พูด กล่าวโดยเลื่อนลอยนะครับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้นะครับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ในทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นซีเกมส์ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนจะไม่ได้ช่วยอะไรในวงการฟุตบอลไทยเราเลย นอกจากนะครับเราจะมีความสุขแบบปิดประเทศนะมีความสุขกันภายในของเราเท่านั้นเองแต่ความเป็นจริงแล้วระดับฟุตบอลไทยในระดับโลกเราจะร่วงลงเรื่อยๆและมันเป็นสิ่งที่กอบกู้ยากอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะตอนนี้นะครับผมไม่อยากจะพูดให้เพื่อนๆหลายๆคนกังวลใจนะเพื่อนที่ติดตามช่องผมมาตลอดเนี่ยผมต้องกราบเรียนว่าผมดีใจนะที่ท่านเริ่มจะมีความเข้าใจแล้ว นะครับแค่นี้มันก็ดีพอแล้วครับถึงแม้ว่าทางสมาคมจะไม่รีบทำทีมโปรตอนนี้หรือจะยังไม่มีธรรมนูญฟุตบอล หรือจะยังเดินในเส้นทางการพัฒนาในทีมชาติชุดใหญ่อยู่เนี่ยไม่เป็นไรครับ ผมถือว่าอนาคตเนี่ยเราต้องปลูกฝังนะครับความคิดที่มันถูกต้องไว้ในสังคมฟุตบอลเราเนี่ย สักวันหนึ่งมันจะเจริญงอกงามแต่นะครับ เรานะครับถ้าเราไม่พูดกันถึงเรื่องนี้เลยถ้าผมไม่นำเสนอเลยนะเกี่ยวกับมิติของทีมโปร Quaternity 4 ข้อคือสร้างทีมชาติชุดใหญ่ให้แข็งแกร่งที่สุด การพัฒนาเยาวชนภายในเราให้ดีที่สุดการสร้างโค้ชให้ดีและเพียงพอ นะครับทัศนคติโค้ชจะต้องดีนะครับเป็นเอกภาพ และข้อที่ 4 การพัฒนารากหญ้าและการให้ความรู้ประชาสัมพันธ์เชิงบวกนะให้กับครอบครัวฟุตบอลเราให้เข้าใจระบบฟุตบอลที่แท้จริงเนี่ย4ข้อเนี่ยนำเราไปสู่นะความยั่งยืนในฟุตบอลในอนาคต นะครับแล้วก็พีระมิด2ยอดวงกลมครอบครัวฟุตบอลฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งสมัครเล่นและฝั่งอาชีพเราต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถ้าเรื่องราวเหล่านี้นะที่เราคุยกันมาเนี่ย ถ้าแพร่กระจายไปแล้วนะ มันจะไปฝังรากลึกนะครับอยู่กับแฟนบอลไทยเราทั่วประเทศ มันจะทำให้เราเปิดวิสัยทัศน์ขึ้นนะครับด้วยตัวของตัวเอง ทุกท่านนะมีจิตใจนะครับที่รักทีมชาติเราอยู่แล้วและผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีสติปัญญามากพอที่จะเข้าใจเรื่องนี้ นะครับตอนนี้ผมดีใจนะ ผมไป เท่าที่ผมเปิดดูมอนิเตอร์ดูตามคอมเมนต์ต่างๆไม่ว่าจะตามเพจต่างๆที่มีการโพสต์เนี่ย จะมีการกล่าวถึงการส่งนักเตะไทยเราไปนอก จะมีการกล่าวถึงนะครับการสร้างเยาวชนเราให้เล่นในระดับอาชีพมุ่งขึ้นสู่การเป็นมืออาชีพ จะมีการกล่าวถึงนะครับทีมชาติไทยที่ดีที่สุดที่จะต้องนำนักเตะมาจากทั่วโลกเริ่มปรากฏข้อความเหล่านี้ขึ้นโดยทั่วไปนะในวงการแฟนบอลไทยเราแล้วครับ น่ายินดีอย่างยิ่งเลยตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกดีใจไปอย่างบอกไม่ถูกว่าถ้าแนวคิดนี้มันแพร่ออกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตกรอบเอเชียหรือเราไม่ยอมทำทีมโปรตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปฟุตบอลโลกปี 2030 นะแต่อย่างน้อยในความคิดเหล่านี้มันเริ่มเป็นกล้าพันธุ์ที่จะทำให้ มีโอกาสที่ทำให้ทีมชาติไทยเราในอนาคตเนี่ย สามารถพัฒนาไปถูกทิศถูกทาง และแน่นอนครับผมต้องอาศัยเวลาต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมทำคลิปวันละ3คลิปเนี่ย นะครับแล้วก็ต้องทำงานประจำด้วยแล้วต้องดูแลครอบครัวหลายสิ่งหลายอย่างนะเป็นปกติของคนในวัยผมเนี่ย นะครับเราเองเนี่ยเวลาที่จะมานั่งเขียนเนี่ยมันมีน้อยนะครับเพราะว่าเราคือช่อง YouTube เนี่ย ถ้าผมไม่รับผิดชอบช่อง YouTube ผมเนี่ย นะครับมันจะกลายเป็นช่องนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จและต่อไปเนี่ยผมก็นะครับช่องทางในการที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆก็จะมีน้อย เราจะต้องรักษาช่องนี้ไว้ครับภคินชาแนลช่วยกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกันเข้ามาดูครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ เพื่อจะให้ช่องนะครับของเราทุกคนครอบครัวฟุตบอลเนี่ยได้อยู่ร่วมกันไปนานๆครับ นะครับเพราะว่าการทำช่อง YouTube เนี่ยผมใช้เวลา1เดือนนะในการผ่านเกณฑ์เขาอะ จากผู้ติดตาม1คนไปถึง 1,000 คนนะผมใช้เวลาประมาณ1เดือนแต่ปีที่แล้ว ก็ถือว่าผมดีใจที่ผมสามารถทำได้และมาถึงวันนี้เนี่ยยอดวิวนะครับเราก็ขึ้นลงไม่เป็นไรครับผู้ติดตามเราก็เกือบ 40,000 คนแล้วตอนนี้เรากำลังจะก้าวไปสู่ 40,000 คน ขึ้นช้าหน่อยครับเพราะว่าช่องผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ popular อะไรที่จะดึงคนเข้ามาฟังนะแต่ว่าที่จริงเนื้อหาสาระผมเสียดาย ผมเสียดายบางครั้งต้องกราบขออภัยนะที่ผมอาจจะต้องทำปก หรือทำบางสิ่งบางอย่างที่จะนะครับเรียกคนเข้ามาฟัง เพราะถ้าเกิดเรานั่งคุยแล้วคนฟังน้อยจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่นะครับถ้าเขาเข้ามาฟังผมแล้ว และเขาจับจุดได้ ผมเชื่อว่ามีคนหลายคนที่อยากจะฟังเรื่องราวเหล่านี้ และนำไปแพร่กระจายจะเป็นผลประโยชน์มหาศาลต่อวงการฟุตบอลไทยเราในอนาคตครับ ตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพที่ติดตามช่องผมนะครับ ทุกท่านให้ทราบว่า นับตั้งแต่เวลาต่อไปนี้นะครับ เรามาร่วมกันให้กำลังใจทีมชาติไทยเราทุกชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น U23 หรือทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา นะครับ ไม่ว่าจะมีตัวผู้เล่น ที่จะถูกใจหรือไม่ถูกใจเราก็ตามแต่นะครับ แต่ทีมชาติเราเมื่อเดินลงสนามหน้าอกนะครับของนักเตะเราเนี่ยมีตาช้างศึก นักเตะเหล่านั้นย่อมเป็นตัวแทนของชาติเรา และถ้าเกิดเรารักฟุตบอลไทยเนี่ย เราจะต้องช่วยกันเชียร์ครับ ส่วนเรื่องต่างๆเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันทั้งชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อในความเป็นคนดีของคนไทยนะครับ รับฟังเหตุรับฟังผล แต่ผมก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่ผมพูดในรายการของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่จริง ๆ บางครั้งถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจฟังหรือพินิจพิเคราะห์โดยรอบแล้วเนี่ยจะเข้าใจเรื่องที่ผมพูดยาก พอการเข้าใจยากแล้วมันก็ยากที่จะทำให้คนหมู่มากเข้าใจ เรื่องนี้นะครับมันต้องค่อยๆทำความเข้าใจกันไป แต่นะครับถึงแม้ว่าเวลาเราจะเหลือน้อย เกี่ยวกับการที่เราจะกอบกู้สถานการณ์นะครับสำหรับ การพลิกสถานการณ์ทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยมีลุ้นในการไปฟุตบอลโลกปี 2030 นะครับ ถึงเวลามันจะเหลือน้อย แต่ในคำว่าเวลาเหลือน้อย ผมก็ยังเชื่ออยู่ลึกๆนะครับว่า ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวงการฟุตบอลของเราเนี่ย น่าจะนะครับมีโอกาสที่จะปรับปรุงบางสิ่งบางอย่าง ในทีมชาติไทยของเราให้สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมดูฟุตบอลมาเนี่ย มีช่วงนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่านะ ฟุตบอลไทยของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่คับขันนะ ถ้าเกิดเราไม่พูดกันเสียเลย เรา พูดไปเรื่องอื่นเนี่ยก็ถือว่าเราไม่ได้รักฟุตบอลไทยจริงแล้วล่ะครับ เพราะว่าอยู่ต่อหน้าต่อตาเราเนี่ยถ้าเกิดเราตกรอบเอเชียนคัพขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าท่านติดตามฟุตบอลมาและรู้ว่าทัวร์นาเมนต์สำคัญทัวร์นาเมนต์ major เป็นอย่างไร มันต่อเนื่องกันอย่างไรกับการคัดเลือกฟุตบอลโลก ท่านก็พอจะประเมินได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สถานการณ์ฟุตบอลภายในอาเซียนของเราเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อายุของนักเตะที่ไปเล่นซีเกมตอนนี้ไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ของเราแล้วนะครับ กลายเป็นทีมเยาวชนอายุไม่เกิน 22 ปี และตอนนี้นะครับทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับเยาวชนเนี่ย ตั้งแต่ U ต่างๆลงไปเนี่ย เราก็รู้อย่างชัดเจนแล้วครับ มันเป็นอยู่ในโหมดการพัฒนา แต่นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่เราต่างหากครับ ที่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เราแพ้หรือเสมอไม่ได้เลย จุดนี้เป็นจุดที่เราทุกคนเนี่ยต้องร่วมให้กำลังใจนะ ถึงแม้ว่าจะใช้นักเตะ อย่างไรก็เป็นนักเตะไทยเราทั้งหมดครับ อย่างไรก็เป็นนะครับการร่วมแรงร่วมใจของคนในวงการฟุตบอลเราต้องร่วมกันเชียร์ นะครับ ส่วนสิ่งต่างๆที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนะครับ การ ปฏิบัติหน้าที่ของผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบตรงจุดนี้นะครับ เราก็พูดกันได้ถึงเรื่องแนวคิด แต่เรื่องที่จะ ไป พูดให้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยไม่ใช่นโยบายของผมนะ สิ่งที่ผมพูดคือการให้ความรู้ทัศนคติ นะครับ เปิดภาพมุมกว้าง ให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นกับสิ่งที่เราสงสัย ว่าทำไมฟุตบอลไทยเราเนี่ยมันไม่ขยับเลย 30 กว่าปี และมีแนวโน้มที่จะถอยหลังลง ตอนนี้ที่ผมพูดชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ภายในฟุตบอลอาเซียนของเรามันเปลี่ยนแปลง นะครับ มีทีมอย่างอินโดนีเซียมาเลเซีย นะครับ ทีมฟิลิปปินส์ทีมสิงคโปร์ทีมเวียดนามเนี่ย เขาเปลี่ยนแปลงทีมเป็นลักษณะทีมโปรกันเกือบหมดแล้ว แต่นะครับเราไม่ต้องกังวลหรอกครับ เมื่อไหร่ที่เราพลิกสถานการณ์กลับมา และเรามีธรรมนูญฟุตบอลนะ เข้าใจคำว่าต้องสร้างครอบครัวฟุตบอลด้วย Quaternity ครบ 4 ข้อเนี่ย เราได้เปรียบทีมชาติเพื่อนบ้านเราแน่นอนครับ โปรไฟล์นักเตะของเราใครบอกว่าต่ำกว่าอินโด ใครบอกว่าโปรไฟล์เราต่ำกว่ามาเลผมไม่เชื่อหรอกครับ นักเตะเราอยู่ทั้งบุนเดสลีกานะ อยู่ทั้งลีกเอิง อยู่ทั้งพรีเมียร์ลีก นักเตะของเราในสแกนดิเนเวียก็มีฝีเท้าจัดจ้านแม้กระทั่ง ในระดับลีกท็อปนะของสกอตแลนด์เราก็มีครับ เราไม่ได้ด้อยกว่าชาติใดในโลกเลย มันอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่ ถ้าเรามาใส่ใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนวิเคราะห์เรื่องนี้ว่ามันจะได้ผลประโยชน์ต่อชาติมหาศาล และมันจะได้ผลประโยชน์ต่อเยาวชนเรามหาศาล และมีผลประโยชน์ต่อไทยลีกเราด้วย ถ้าเราวิเคราะห์ถึงจุดนี้ได้แล้วเราเริ่มลงมือทำเนี่ย ผมคิดว่านะชาติเราเนี่ยเป็นชาติที่เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลครับสำหรับอาเซียน และถ้าเกิดเราพลิกสถานการณ์ดีๆเนี่ยเรามีสิทธิ์จะขึ้นไปสู่ระดับท็อปของเอเชียได้ด้วย มันอยู่ที่ว่าเราจะลงมือทำกันวันไหนเท่านั้นเองครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติบางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร